มีดีที่ KU CSC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อฟ้านะคะ
พี่ชื่อเจมส์นะครับ เรียนคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรครับ
หรือสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ เพราะว่าชอบเรียนเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ สัตว์น่ารักนะคะ เชื่อฟังคนค่ะ ไม่ค่อยดื้อสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แบบคิดว่ามาเรียนสัตว์นี้นะคะ หางานง่ายค่ะ
พี่ที่บ้านก็เลี้ยงสัตว์เหมือนกันครับ ชอบสัตว์ครับ ชอบสัตว์มาตั้งแต่เด็กเลยครับ
เราเรียนเกี่ยวกับเตรียมสัตว์เพื่อการส่งออกบริโภคนะคะ แล้วก็มีเลี้ยงเพื่อดูเล่นที่บ้านค่ะ เป็นอาชีพได้หมดค่ะ
ครับปศุสัตว์ก็ได้ครับ เกี่ยวกับสัตว์เศรษฐกิจทั้งหลายนะครับ
จะว่ายากก็ไม่นะคะ จะว่าง่ายก็ไม่อยู่ในระดับกลางๆพอดีค่ะ ที่แบบเราสามารถเรียนได้ทั่วไปค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนักวิชาการนี่นะครับ
หรือว่าสัตวบาลนะคะ หนูมีความฝันที่แบบอยากทำฟาร์มเป็นของตัวเองนะคะ ฟาร์มควาย ฟาร์มโคนมค่ะ
อาจารย์ให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องเลยครับที่พวกเรานั้นสนใจและอยากรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือเรื่องการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยด้วยครับ
เพื่อนนะคะมีไว้ให้คอยคำปรึกษาเราในเรื่องต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่กล้าที่จะไปปรึกษาอาจารย์ แล้วก็ปรึกษาเพื่อนข้างๆก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับสำหรับน้องๆที่ชอบสัตว์นะครับพี่ๆแล้วก็พี่ฟ้านะครับ พวกเราได้เรียนกันอยู่ทุกวันนี้เราชื่นชอบมากๆครับที่นี่มีสัตว์มากมายที่น้องๆต้องชอบได้แน่นอนนะครับ อยากฝากถึงน้องๆทุกคนที่กำลังจะจบม.6 ให้มาเรียนที่นี่ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ